สวัสดีครับผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวรถ isuzu MU-X สีดำกันนะครับสำหรับคันที่ผมมารีวิวคันนี้เป็น isuzu MU-X เครื่องยนต์ใหม่นะครับ สองจุดสอง Max Force ในตัวรุ่น RS สีดำนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับรุ่น RS อย่างที่บอกกันมีทั้งหมด สาม สีมีสีดำแบบนี้สีเทาไอเกอร์ใหม่แล้วก็สีขาวมุกบวก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับสำหรับตัว RS เราก็จะมีตัวเครื่องยนต์ สองจุดสอง ใหม่มาแล้วด้วยนะครับสำหรับคันนี้สีดำอย่างที่บอกนะครับปกติถ้าลูกค้าเห็นที่ผมรีวิวคันก่อนๆนะจะเป็นสีเทาไอเกอร์หรือสีขาวมุกเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะมีเป็นตัดหลังคาดำแล้วก็พวกเซตซุ้มล้อเป็นสีดำในส่วนคันนี้มันเป็นสีดำมาอยู่แล้วก็จะเป็นเน้นคุมโทนดำดุหมดเลยทั้งคันนะครับไล่เรียงมาตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับในตัวชุดตกแต่งนะคิ้วกรอบกระจังหน้าของรุ่น RS เนี่ยก็จะเป็นตัวรุ่นพิเศษก็จะเป็นคิ้วขอบสีดำเงามาอยู่แล้วนะครับพร้อมกับตัวเขี้ยวสองชั้นที่เป็นดำเงา โลโก้ที่เป็น limited ของตัวรุ่น RS นะครับมีสีเขียว lime green แบบนี้แซมแล้วก็ในส่วนของตัวชิ้นที่เป็นสี่เหลี่ยมรวงผึ้งตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีปัดเงา เพิ่มมิติตัวรถไม่ให้มันดูดำเกินไปนะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็คือดำหมดอยู่แล้ว คิ้วกรอบไฟตัดหมอกสำหรับรุ่น RS ก็จะเป็นพิเศษที่มีครีบออกมาตรงนี้ diffuser ด้านหน้าเป็นสีดำตามตัวรถ ตัดกับตัวสีบรอนซ์ตรงนี้นะครับเพิ่มนิดหน่อยนะครับในส่วนของตัว ชุดแต่งหรือว่าสีไฟหน้าเป็น Bi-LED อยู่แล้วมีไฟ daylight ด้วยมีไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี เซนเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดด้านหลัง สี่ จุดระบบความปลอดภัยมาครบในส่วนด้านหน้าระบบ เอ ดี เอส มีทั้งหมด สิบเจ็ด ระบบเต็มๆนะครับที่แจ้งเตือนก่อนการชนรวมถึงเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติขับตามเกาะตามคันข้างหน้า Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่งพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยมีระบบดึงกลับไม่ว่ารถจะออกนอกเลนหรือว่าเป็นเราจะเปลี่ยนเลนขณะฉุกเฉินมีรถด้านข้าง blind spot แจ้งเตือนตัวรถเราก็หักกลับให้ด้วยควบคุมเลนให้อยู่ในเลนด้วยนะครับเรียกว่าระบบความปลอดภัยในตัวรุ่น RS เนี่ยจัดเต็มมากๆมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับ built-in มาจากโรงงานเลยเฉพาะรุ่น RS นะ แล้วก็สำหรับคันนี้สีดำอย่างที่บอกปกติเราจะเห็นเป็นตัวตัดดำเนาะคิ้วซุ้มล้อก็จะเป็นดำเงาหมดเลยทั้งคันนะครับ คันนี้ดูเผินๆเหมือนไม่ได้ใส่ ชุดแต่งเพราะว่าเป็นสีดำกลืนกันหมดแต่ถ้ามาดูใกล้ๆนะเราจะเห็นเขาเรียกว่าส่วนของลวดลายการตกแต่งไม่ว่าจะเป็นคิ้วโป่งล้อที่ยื่นออกมาตัวล้อเป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับ ที่เห็นทรงดูย่อๆเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันต่อไปนะครับ อย่างที่บอกเป็นสีดำหมดไม่ว่าจะเป็นส่วนของหลังคาดำปกติตัวรุ่น RS เป็นหลังคาหลังคาดำอยู่แล้วคันนี้เป็นสีดำก็จะเป็นดำหมดตัวราวหลังคาก็เป็นดำเงานะครับ อีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์ก็คือตัวคิ้ว ใต้กรอบประตูตรงนี้ปกติรุ่นอื่นก็จะเป็นสีโครเมียมเนาะคันนี้ก็เป็นสีดำเงาเหมือนกัน เพิ่มมิติตัวรถให้ดูดุมากๆนะครับสำหรับคันนี้ในส่วนของตัวสีดำเนี่ยผมจะเน้นย้ำเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับสีดำเนี่ยจะดูแลยากนิดนึงแต่ว่าความสวยงามเขามีเยอะมากๆนะครับถ้าเป็นดำเงาเงารถใหม่ๆล้างเลี่ยมๆเนี่ยจะสวยเป็นพิเศษคันนี้ดูแลแนะนำเคลือบแก้วกราฟีนเพิ่มเติมนะครับความหนา เก้า เอช นะทำให้ตัวรถเพิ่มความเงาฉ่ำนะครับสามารถดูแลรักษาได้ยาวๆโดนน้ำก็ น้ำกลิ้งไปเลย หรือว่าโดนฝุ่นฝุ่นก็เกาะยากหน่อยนะครับ ถ้าลูกค้าใช้รถสีดำนะไม่ว่าเป็นยี่ห้ออะไรก็แนะนำเคลือบแก้วร้านแถวแถวบ้าน สามารถไปเลือกแพ็กเกจที่ชอบได้เลยนะครับ เข้ามาถึงด้านหลังกันนะครับ พูดถึงในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยกันก่อนมีเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด สี่ จุดนะครับ มีตัวเป็นเรดาร์ด้วยที่จะช่วยแจ้งเตือน ว่ามีรถตัดด้านหลังขณะเราถอยหลังออกจากซองแบบนี้ แจ้งเตือนแล้วก็เบรกให้ด้วยนะครับฉุกเฉินเผื่อเรามองไม่เห็นจริงๆมีรถวิ่งตัดมากระทันหันรถเราเบรกให้เองโดยออโต้นะครับ ด้านหลังไฟเบรกเป็นไฟเบรกแบบ แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ด้วยไฟถอยอยู่ด้านล่าง ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้ามี step sensor เดินเข้าถอยออกได้ อีกหนึ่งจุดที่ผมบอกว่าของเล่นใหม่หรือว่าตัวเสริมความงามใหม่คือตัวนี้นะครับ จากเดิมเนี่ยตัวไฟเบรกเราก็ได้เป็นไฟเบรกยาวมาถึงประมาณเกือบเกือบครึ่งคันตรงนี้แล้วก็ได้เป็นแค่เป็นตัวชิ้นพลาสติกสีดำเงาคาดกลาง ตรงนี้มีการ เสริมไฟเบรกกลาง ตรงนี้เป็นทั้งไฟเบรกไฟหรี่แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวด้วยนะ เดี๋ยวผมกดเปิดฝาท้ายไฟฟ้าให้ดูเวลากดเปิดฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยไฟฉุกเฉินจะติดตรงไฟตรงนี้ทั้งซ้ายขวาจะวิ่ง เดี๋ยวลองดูนะครับปึ๊บนี่แบบนี้ในกล้องอาจจะจับ frame rate ไม่ได้นะ ต้องมาดูของจริงสวยมากๆ คันนี้สามารถสั่งติดตั้งเพิ่มเติมได้ทุกรุ่นย่อยของ Isuzu MU-X ตัวโฉมปัจจุบันนะ ภายในนะครับจัดติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตัวพรม หก ดี คันนี้เน้นเป็นพรม หก ดี สีน้ำเงินนะ ของพี่เอ็กซ์คันนี้เดี๋ยวผมไปส่งเพชรบูรณ์แล้ว เพิ่มความสว่างภายในตัวรถสักนิดนึงเพราะว่าตัวรถเดิมเนี่ยพวกฝ้าเพดาน พวกชิ้นตกแต่งภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์อย่างที่บอกคันนี้เห็นรถย่อๆมีการจัดเซ็ตช่วงล่างมาใหม่ด้วยนะครับ คันนี้เขาเรียกว่าตกแต่งตามสไตล์ตามการใช้งานของแต่ละคนนะครับ ของพี่เอ็กซ์ใช้งานอยู่เพชรบูรณ์มีขับข้ามจังหวัดเป็นประจำนะครับ อยากให้รถเตี้ยลงด้วยเพื่อให้ขึ้นลงสะดวก แล้วก็เสริมประสิทธิภาพช่วงล่าง ให้เวลาเข้าโค้ง ความเร็วสูง หรือว่าเข้าโค้งขึ้นเขาลงเขาเนี่ยเพิ่มความมั่นใจมากยิ่งขึ้น คันนี้จัดทรงโหลดด้านหน้า หนึ่งจุดห้า ด้านหลัง สอง นิ้วนะครับ มาด้วยสเต็ปมาตรฐานของเราก็คือโช้คจากแบรนด์ Profender แบรนด์ไทยที่ดังระดับโลกของเรานะครับ ด้านหน้าเป็น Queenseries ปรับได้ สิบหก ระดับนะครับ จะนุ่มจะหนึบสามารถปรับเองได้ ด้านหลังเป็น Piggyback ที่มี sub tank ปรับได้ แปด ระดับนะครับ ในการจัดทรงโหลดเนี่ยลูกค้าได้เลือกพี่เอ็กซ์ได้เลือกเปลี่ยนตัวปีกนกปรับองศาพร้อมกับลูกหมากกันโคลงปรับระยะด้วย ก็เป็นปีกนกปรับองศาของตัวค่าย Profender เป็นสีแดงๆนะครับ ถ้ามองไกลๆแล้วเนี่ย ตัวรถจะดูมิติย่อลงมานิดนึง พร้อมกับมองเข้าไปด้านในจะเห็นตัวโช้คที่เป็นสีแดงๆนะครับ ดูเท่เพิ่มมากขึ้น ตัวล้อเปียกบอกว่าล้อเดิมๆมาสวยอยู่แล้วที่เป็นก้านแฉกๆก้านวายแบบนี้นะครับห้าก้านเท่ๆยาง Bridgestone จากโรงงานมาอยู่แล้วคันนี้บอกได้เลยว่าหล่อด้วยใช้งานดีด้วยนะครับ ระบบความปลอดภัยครบเครื่องอยู่แล้ว ในส่วนของการประหยัดน้ำมันเนี่ยตัวนี้ผมรับประกันเลย ผมขับส่งทางไกลๆมาแล้ว สิบสี่สิบห้า โลลิตรขับตามปกติได้แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นรถติดๆหรือรถทางไกล มาดูกันงานภายในของเจ้าตัวรุ่น RS กันบ้างนะครับ อย่างที่บอกภายในเน้นเป็นโทนดำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะหนังแบบ Cool Max ที่เดินเป็นหนังดำเดินได้ด้วยด้ายสีเทาแล้วก็สีเขียว lime green นะครับ ตัดเซตกันเป็นเบาะหนัง Cool Max นะทั้งคู่หน้าตอน สอง ตอน สาม จะเป็นหนัง พี ยู ธรรมดานะครับ แล้วก็ในส่วนของการตกแต่งคิ้วขอบ ตัวคอนโซลหน้าหรือว่าแผงประตูเนี่ยก็จะเน้นเป็นโทนสีดำเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าเป็นตัวกาบประตูด้านข้างที่เป็นสีดำตัดด้วยสีบรอนซ์แล้วก็ตัวแผงหุ้มเบาะที่เป็นสีดำตัดด้วยด้ายสีเขียว lime green กับสีเทานะครับ หน้าจอมาขนาด เก้า นิ้วอยู่แล้ว มีระบบ push start แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับพวงมาลัยไฟฟ้ามาพร้อมก็อ่ามาพร้อมด้วย Paddle Shift ใช้งานได้คล่องๆนะครับพวงมาลัยเบาๆถุงลมนิรภัยมีให้หมดรอบคันนะครับ มีทั้งหมด หก ใบคู่หน้า เสา A เสา B แล้วก็รวมถึงม่านนิรภัยจนถึงตอน สาม ด้วยนะครับแอร์ตอนหน้าตอน สอง ตอน สาม แยกกันนะครับ มีตัวแอร์แยกไม่ต้องกลัวว่าเปิดแอร์ตอน สอง ตอน สาม แล้วจะดึงลมจากด้านหน้าแยกเลยสามารถใช้งานได้สบายๆ ตัว <coughs> เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าทุกรุ่นย่อยนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ใหม่มาพร้อมกับเกียร์ แปด สปีดนะ ใช้งานได้ต่อเนื่องแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆ แรงด้วยประหยัดด้วย อันนี้เป็นสโลแกนเขาเลยนะครับ ภายในสวยๆ แบบนี้ถ้าลูกค้าชอบใช้งานในส่วนของครอบครัวเดินทางไกลสะดวกสบายมากๆ อย่างที่บอกคันนี้เขาเรียกว่ารถอเนกประสงค์นะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้ระบบความปลอดภัยครบๆด้วย ถ้าลูกค้าชอบแบบนี้ โทรหาอิดได้เลยนะครับ เบอร์ผม ศูนย์ เก้า สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ อิดรับเองทุกสายนะครับ เบอร์นี้แอดไลน์ได้ด้วยนะ ถ้าชอบแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามอิดไว้ด้วยนะครับเพื่อโอกาสหน้ามีโอกาสให้อิดได้เป็นคนดูแลรถคันใหม่ของพี่ๆทุกท่านนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับรถสวยๆอีกหนึ่งคันสำหรับ Isuzu MU-X สองจุดสอง RS Max Force เครื่องยนต์ใหม่ของเราราคา หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นสี่พัน บาทครับผม ช่วงนี้โปรโมชั่นดีๆทักหาอิดได้เลยนะครับ สวัสดีครับ